ว่อนโซเชียล คลิปทหารเขมรหยามไทยซ้ำซาก แอบถอนเสาธงชาติไทย ที่ปักปันเขตชายแดนออกหน้าตาเฉย หลังก่อนหน้านี้ก็เคยมีคลิปทหารเขมรแอบตัดลวดหนามเขตชายแดนไทย งานนี้ไม่รู้ว่าทหารเขมรแกล้งโง่หรือว่าตั้งใจยั่ว แต่ว่าที่แน่ๆชาวเน็ตเขมรออกมาตีปีกเชียร์ทหารเขมรสุดลิ่มทิ่มประตู บอกคราวหน้าคราวหลังก็คุยด้วยลูกปืนไปเลย ไม่ใช่แค่ถอดธงชาติไทยแบบนี้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน Touch Studio ครับ ในช่วงนี้นะครับในโลกออนไลน์ของเขมรก็มีคลิปคลิปหนึ่งที่มีการแชร์กัน เรียกว่าว่อนทั่วทั้งโลกออนไลน์ของเขมรเลยทีเดียว กับภาพของทหารเขมรกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่กำลังช่วยกันโค่นเสาต้นหนึ่ง ซึ่งดูตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นเสาอะไร ตอนแรกก็นึกว่าเป็นพวกต้นยางต้นยูคาอะไรหรือเปล่า ตอนแรกก็นึกว่าทหารเขมรเนี่ยจะตัดไม้นะครับ เอาไปทำอะไรหรือเปล่าแต่ว่าปรากฏว่าพอไม้นะครับล้มลงมาแล้วเห็นยอดเสาอย่างชัดเจน ก็ปรากฏว่าเสาต้นนี้แท้จริงแล้วเป็นเสาธงชาติไทย ที่ทหารไทยนะครับ เอาธงชาติไทยไปยึดเอาไว้ที่ปลายเสา แล้วเอาไปปักในเขตที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นพื้นที่ชายแดนหรือว่าพื้นที่ทับซ้อนที่รอตรวจสอบร่วมกันแต่ว่าเรียนตามตรงนะครับว่าภาพที่ออกมาที่ทหารเขมรเนี่ยล้มเสาธงชาติไทย แล้วถอนเอาธงชาติไทยออกไปเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกแย่นะครับ รู้สึกไม่โอเคกับพฤติกรรมของทหารกลุ่มนี้ ซึ่งผมก็ทนดูจนจบนะครับ ก็คือว่าพวกเขาเนี่ยพอล้มเสาลงมาได้ พวกเขาก็เอาเครื่องมือนะครับ มาถอดธงชาติไทยออกไป ก่อนที่จะเอาขวานไปสับให้ไม้นะครับ หักเป็นสองท่อน เพื่อที่ว่าทหารไทยเนี่ยจะได้ไม่เอาเสาต้นนี้นะครับ มาใช้งานได้อีกจากนั้นก็เอาขวานนะครับ ไปถอดเครื่องหมายบริเวณต้นไม้อีกต้น ก็คือต้องบอกว่าดูคลิปจบก็รู้สึกแย่มากนะครับ ก็คือธงชาติไทยเราเนี่ย เวลาที่เราจะเชิญขึ้นเสา เราจะมีพานหรือว่าอะไรสักอย่างที่รองเอาไว้ เพื่อไม่ให้ธงชาติไทยนะครับ ตกพื้น แต่ปรากฏว่าจากคลิปที่ออกมาเนี่ย พวกทหารเขมรนะครับ ล้มเสาธงชาติไทย จนธงชาติเราเนี่ยลงไปกองอยู่ที่พื้นเลย ผมเนี่ยดูแล้วก็รู้สึกสะเทือนใจ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับก่อนหน้านี้นะครับ ที่มีคลิปออกมาก็คือทหารเขมรเนี่ยเอาคีมไปตัดลวดหนามเขตชายแดนของไทยมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วนี่ล่าสุดนะครับ ยังมาถอดเสาธงชาติไทยซ้ำอีก ซึ่งดูแล้วก็ต้องบอกว่ามันเหมือนเป็นการยั่วยุหรือว่าการลองดีอะไรขนาดนั้นเลย แล้วในคลิปต้นทางนะครับ ก็ไม่มีการระบุข้อมูลอะไรเลยนะครับ ไม่มีระบุว่าเป็นพื้นที่ไหนหรือว่าวันอะไร แต่เชื่อว่าคนไทยทุกคนที่เห็นภาพนี้นะครับ ก็น่าจะรู้สึกสะเทือนใจนะครับ ไม่น้อยไปกว่ากัน แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ กับภาพที่ออกมาเมื่อไปดูความคิดเห็นของชาวเขมรนะครับ ก็ปรากฏว่าแต่ละคนเนี่ยก็ออกมาดีอกดีใจตีปีกันยกใหญ่นะครับ เชียร์กันเต็มที่นะครับ ขอบคุณทหารเขมรกลุ่มนี้ที่แสดงพฤติกรรมดังกล่าว บางคนก็ลงภาพทหารเขมรยืนเท้าสะเอวนะครับ ชี้หน้าทหารไทย แล้วก็โจมตีไทยตามฟอร์มนะครับ บอกว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ของเขมร แล้วประเทศไทยเนี่ยเอาธงชาติไทยไปปักในพื้นที่เขมรทำไมแหมทหารเขมรกับคนเขมรเนี่ยคงลืมไปแล้วนะครับ ว่าในอดีตเนี่ยไทยกับเขมรก็เคยมีการรบกัน แล้วผลจากการรบนะครับ ผลลงเอยมันเป็นยังไง อ่าเราว่าแล้วเดี๋ยวผมว่าเรามาฟังความคิดเห็นของชาวเขมรกันดูสักหน่อยนะครับ ว่าพวกเขาเนี่ยมีความคิดเห็นหรือว่าทัศนคติต่อประเทศไทยอย่างไร เพื่อที่เราจะได้รู้นะครับว่าเราเนี่ยควรมองประเทศข้างเคียงอย่างกัมพูชาไปในทิศทางไหน เริ่มที่ความคิดเห็นแรกนะครับ ชาวเขมรคนนี้ก็กล่าวด้วยความคึกคะนองว่าเอาธงลงมาแล้วเผามันซะ อย่าลืมถ่ายรูปเก็บไว้ด้วย เผื่อว่าในอนาคตมันจะมีอะไรเกิดขึ้น ขอให้ทหารปกป้องรักษาความสมบูรณ์ของดินแดนเขมรให้คงอยู่ จงเข้มแข็งเพื่อชาติ ขอบคุณที่ปกป้องดินแดนเขมร และจงกล้าหาญเพื่อโค่นล้มผู้ลุกลาน เนี่ยเห็นไหมครับ แค่เม้นแรกก็บอกให้เผาธงชาติเลย อ่ะเรามาที่ความคิดเห็นต่อมาเลยดีกว่านะครับคนนี้ก็กล่าวว่าขอบคุณทหารกล้าที่อยู่แนวหน้า ที่กล้าเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่โจรสยาม ลุกลานและหมายปองไว้คืนมา ผมสนับสนุน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อมาก็ตั้งคำถามว่าทำไมผู้ลุกลานถึงเอาธงชาติมาปักไว้บนดินแดนกัมพูชา ขอบคุณเจ้าหน้าที่กองทัพที่เฝ้าชายแดน และถอดธงลงมา ขอบคุณที่ทำเพื่อแผ่นดินเพื่อพี่น้องเขมร พวกคุณคือฮีโร่ของฉัน ต่อมาเลยครับ ขอขอบคุณพี่น้องทหารของเราที่ปกป้องประเทศของเรา จากผู้รุกรานจากทุกทิศทุกทาง ที่พยายามขโมยวัดโบราณ ที่บรรพบุรุษของเราทิ้งไว้ให้ลูกหลานเขมร และชาวต่างชาติได้ชม ฉันอยากบอกพวกเขาว่า อย่าได้ต้องการสิ่งที่ไม่ใช่ของพวกเขา เพราะว่าประเทศของพวกเขาเนี่ยจะต้องคำสาปและไม่สงบสุข ต่อมาก็กล่าวอ้างอิงมาถึงไทยนะครับว่าไทยลุกลานเขมรอีกแล้วครับท่าน คนเขมรเป็นคนดี ไม่เคยลุกลานดินแดนของประเทศเพื่อนบ้าน พวกเราสุภาพและให้เกียรติผู้อื่น ไทยไม่ละอายใจเลยเหรอที่เข้ามาดินแดนกัมพูชาที่แสนจะถ่อมตัว คนต่อมาเลยครับ คนสยามเนี่ยยังไม่เลิกพฤติกรรมก้าวร้าว ผมเคยเห็นมาก่อน พวกเขาเคยผูกธงชาติไว้บนต้นไม้ใกล้ชายแดน ขอให้มีต้นไม้เถอะผูกหมด พวกเขาอ้างว่าผูกธงไว้กับต้นไม้ตั้งแต่ปี หนึ่ง พันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ต่อมาครับแผ่นดินก็ของเราวัดก็ของเราบรรพบุรุษของเราทิ้งเอาไว้พวกเขาเอาธงชาติมาปักไว้ในแผ่นดินของเราได้อย่างไรทำลายมันให้หมดพวกโจรที่ชอบลุกลานเขมร ต่อมาครับวิพากษ์วิจารณ์ว่าน่าเบื่อพวกโจรไทยที่คิดจะบุกรุกและเข้ายึดครองดินแดนกัมพูชาของเราขอบคุณนักรบกองกำลังป้องกันประเทศตามแนวชายแดนที่เสียสละชีวิตเพื่อปกป้องประเทศ มุมมองต่อมาครับลูกหลานชาวเขมรควรลุกขึ้นปกป้องชาติเลือดเขมรเป็นเผ่าพันธุ์ผู้รักบ้านเกิดขอให้เทพเจ้าคุ้มครองทุกคนขอพระเจ้าอวยพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในโลกจงคุ้มครองแผ่นดินขอมโปรดช่วยกันรักษาพ่อแม่พี่น้องชาวขอมโดยเฉพาะพวกเราทุกคนขอให้ประสบแต่ความสุขความเจริญและชนะศัตรูทั้งปวงขอให้ศัตรูเบื้องหน้าแตกพ่ายขอให้ศัตรูเบื้องหลังกระจัดกระจายขอให้ศัตรูทั้งใกล้และไกลต้องยอมแพ้เขมรแหมคนนี้เอาแต่ขอนะครับอ่ะมาที่ความคิดเห็นต่อมาครับกล่าวว่าฉันสงสัยว่าถ้าหากเขาต้องการลุกลานเราแล้วทำไมพวกเราถึงไม่คุยด้วยลูกปืนไปเลยทำไมถึงทำแค่ถอดธงชาติ ต่อมาครับคนนี้ก็มโนไปไกลว่าสยามเกรงว่าลูกหลานของตนเองจะไม่มีที่ดินทำกินในอนาคตจึงพยายามแย่งที่ดินของเขมรพวกโจรพยายามขโมยอยู่ตลอดเวลาและไม่ปล่อยให้เรามีสันติสุขเพราะว่าผู้ลุกลานรู้ว่าเราอ่อนแอ ในขณะที่ความคิดเห็นต่อมาก็มีการกล่าวอ้างอิงไปถึงชายแดนฝั่งเวียดนามนะครับว่าทางด้านชายแดนเวียดนามเนี่ยมีพรมแดนที่ชัดเจนจนถึงขณะนี้ยังไม่มีการลุกลานเข้ามาผมเป็นพลเมืองที่อาศัยอยู่บริเวณชายแดนเวียดนามขอยืนยัน ต่อมาเลยครับชาวสยามไม่เคยหยุดแผนขโมยดินแดนของของเรามาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วเราควรแจ้งไปยังฝั่งไทยเพื่อยืนยันว่านี่คือแผ่นดินกัมพูชาไม่ใช่แผ่นดินไทยจงอย่าปักธงหรือว่าป้ายใดๆลงบนแผ่นดินกัมพูชา เพราะว่ามันไม่ใช่ดินแดนของคุณคนดีๆเขาไม่ทำกันเขมรควรบอกพวกเขาไปว่าถึงแม้ว่าประเทศของเราจะเล็กและยากจนแต่ว่าเราก็ไม่เคยลุกลานแผ่นดินของใคร ต่อมากล่าวสั้นๆว่าพวกเขาไม่ควรลุกล้ำดินแดนของคนอื่นพวกเราควรทำทุกอย่างให้ถูกต้อง ต่อมานะครับแชร์มุมมองว่าปัญหาชายแดนเนี่ยไม่ง่ายที่จะแก้ไขให้สำเร็จได้อย่างรวดเร็วมันต้องใช้เวลาต้องให้คณะกรรมาธิการชายแดนของทั้งสองประเทศเจรจาร่วมกัน ความคิดเห็นสุดท้ายนะครับกล่าวว่าพวกเราชาวเขมรเนี่ยกำลังทะเลาะกันเองอย่างเอาเป็นเอาตายพวกเขาก็เลยใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์แต่ว่าโชคดีที่มีทหารเขมรคอยปกป้องพวกเราไว้อย่างทันท่วงทีพวกสยามเนี่ยอยากได้ดินแดนกัมพูชาฉันขอส่งกำลังใจให้พี่น้องทหารกัมพูชาทุกคน เอาละก็เป็นประมาณนี้นะครับ ความคิดเห็นของชาวกัมพูชาที่พูดถึงคลิปวิดีโอนะครับทหารเขมรถอดธงชาติไทยที่ปักปันเอาไว้นะครับ เพื่อกำหนดจุดที่เป็นดินแดนของประเทศไทยที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้ เอาล่ะฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นหรือว่ามุมมองอะไรหรือว่ามีอะไรนะครับที่อยากจะฝากบอกชาวกัมพูชา ก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนมุมมองกันได้อย่างเต็มที่เช่นเดิมเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ